สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้เนาะ มื้อนี้สิอันสิไปหับพ่อเพราะว่าพาพ่อไปบีบไปนวด น้ำหมอพื้นเมือง ไปกับเพิ่งอาก้อย
สบายดีเพิ่งอากอด
สบายดีเด้อ อ่าฝากอ่าทุกคนติดตามกันต่อไปเด้อเพราะว่าเพิ่นนวดหมอพื้นเมืองนี่เป็นแนวใดหั้นนะ มื้อเช้านี่แม่นพ่อเบลไปส่งแล้ว แล้วบัดนี้สิไปหับเอาเพิ่นเนาะ อยู่อยู่ไกลเติบได้ <laughs> อยู่ไกลหลาย
ใกล้เลยรีบอลนี่ครับบอ
จากบ้านนะ
จักลากนี่จะนี่ไป
เอาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลย
ไปเพิ่งผมผอม
อันนี้แม่นหอมบ้านแม่น้องเบลเด้อทุกคน
มุ่งหน้าทางใต้ไปยังวัด
กำลังเดินทางไป ไปหาพ่อพ่อเนาะ อันนี้อยากให้เบิ่ง แคมทางนำกันเนาะว่า ประเทศลาวเป็นแนวใด ฝาก
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามวัดนาคใหญ่รถเข้าสู่ฮอม
ทุกคนติดตามหน่อยเด้อ อันนี้เป็นทางเดินไป จากเฮือนแม่น้องเบลไปเฮือนหมอพื้นเมืองเนาะทุกคน เบิ่ง บรรยากาศแคมทางเลยเนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันจันทร์แน่ ทุกคนไปเวียง ไปเวียงไปงาน
ทางได้นี่
รถกายักค่อนข้างหลายหน่อยหนึงอืม
ซื้อเลยบ่
ซื้อเลย
ไปฝากข้าว ฝากข้าวว่าฝากข้าว เพิ่นยังบ่มี
ทุกคนเบิ่งเลยเด้อนี่ อันนี้แม่นอยู่ประเทศลาวเนาะ น้ำมันยังขาดแคลนยัง อันนี้แม่น รอคิวใส่น้ำมันเด้อทุกคนรถติดแถวนี้ รถจะติดหลาย ใส่อยู่ปั๊มน้ำมันผาด
ลิตรเท่าไหร่ละสามพัน
เพราะว่า
อ้าวจะว่าน้ำมันลง เมื่อวานนี้ยังลิตรสิบเก้า
คนจะ เรียนคิวกัน เอ้ย อันราคาแพงแล้วยังบ่พอได้น้ำมันยังบ่มีใส่อีก ถ้าอยากใส่ต้องได้รอคิวมาแต่เช้าๆแล้วก็บางปั๊มจึงเปิดบางปั๊มก็บ่เปิด เนาะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางเด้อ ตอนนี้เราฮอดนั้น หอประชุมแห่งชาติแล้วทุกคน เรากำลังเข้าไปหาเอาพ่อ อยู่เฮือนหมอพื้นเมือง อันนี้เป็นหอประชุมแห่งชาติลาวเด้อ
ทางนั้นดิจ้ะ ทางนั้นดิ
หืม
หอยังตัวนี้ หอประชุม
อันนี้เป็นหอประชุมแห่งชาติลาว นี่เป็นทางเข้าเฮือนหมอ
หอประชุมแห่งชาติลาวไปบ้านผาขาวลัดลัดบ่ทางนี้หรือว่าเป็นจั่งใด
ไปทางนี้
อยู่ผาขาว หอประชุมแห่งชาติ
นี่เป็นทางเข้าเฮือนหมอเนาะ
หอแลน
ยังยัง
ไก่แห่งนี้เนาะ
เลี้ยวบ่รถออกมาเด้อ
บ้านผาขาว
เลี้ยวบ่รถเข้าไปอั่น
ไปนวด เอ้า บ่ได้ไปซ้ำบ่อนนั้นกายภาพบำบัด
แม่นเพราะว่าเพิ่นเว้าว่าอั่นตัวบำบัดอยู่โรงหมอหั้นนะเขามีแต่เอาไฟฟ้ามาตืดๆหั้นนะเขาบำบัดเขาบ่ได้เฮ็ดแบบนี้หั้นนะ
อืม
แบบนี้แหละแบบว่า
จั่งใดนี่
มีแรงกว่านี้เลี้ยวนี้นี่แม่นทางไปเรือนหมอเนาะทางเข้าเรือนเรือนหมอนวดเพิ่นนวดก็มีความชำนาญแล้วเพิ่นเฮ็ดมาได้ห้าสิบปีแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นอายุหกสิบหกสิบปลายน้อยๆนี่แหละเพิ่นแต่กี้เพิ่นก็เคยอยู่อั่นบำบัดแล้วเพิ่นออกแล้วเพิ่นไปเรียนไปเรียนเกี่ยวกับการนวดนี่เนาะแล้วเพิ่นก็เฮ็ดอาชีพนี้มาเลยเดี๋ยวบ่นี่นี่ทุกคนฮอดแล้วเนาะเรากำลังสิแวะเข้าเรือนเลา
ที่นี่หมอนวดแผนโบราณเจ็บเส้น
แม่นเลานวดเก่งนวดแล้วพอรู้สึกว่าอั่นรู้สึกเบาโตอะนะเอ็นก็บ่แข็งเนาะนี่แม่นนี่แม่นทางเข้าเรือนเพิ่นทางเข้าเรือนเพิ่นเด้อทุกคนอันนี้แม่นทางเข้าเรือนหมอเนาะยับไปอีกอีกกายหลังนี้ไปหลังนั้นเพิ่นนวดเก่งเก่งรถต่ำแท้มึงถอยเอาเด้อจ้ะนะ
อันนี้ฮะ
อืมๆนี่เด้อนี่นี่เรือนหมอนี่มาเลยทุกคนนี่แม่นฮอดเรือนเพิ่นแล้วเนาะทุกคนเฮาไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยแม่เพิ่นนะเพิ่นแม่เพิ่นมาเก็บพลูแม่เพิ่นมักเคี้ยวหมาก
เอง
อืมเพื่อเพื่อเอาครูไปกะ
นี่แม่หมอนี่
อืม
สบายดีแม่หมอ
สบายดีสบายดี
เพิ่นนวดเก่งนวดดี
ใครหลายแล้วเด้อ
ไผมานวดแล้วมันดีโลดเด้ผู้เคี้ยวหมากเนาะแม่มักนี่ก็แม่นแม่เฮาเองเพิ่นมานวดแล้วได้ผู้ไปก้านำนี่นะพอก็ไข้หลายแล้วหากันนวดสองเทื่อ
เอ
นวดสามชั่วโมงเท่านั้นได้เพิ่นน่ะนี่
อยาดีบ่ เออ
นี่แม่นพ่อ
โอ้ยายตัวมา
เพิ่นนวด
ยายตัวมาบีมันเราได้ขักนี่เราบีด้วยอืม
นี่เพิ่นพอนวดแล้วแล้วนี่นะกำลังมาหับเพิ่นเพราะว่าตอนมาน่ะบ่ได้มานำเพิ่นเด้มื้อหน้าจะถ่ายให้เบิ่งเด้อว่าเพิ่นนวดเป็นแนวใดนวดแนวใดแบบใดหั้นน่ะ
คักนี่เราบี เออ คักคักเราบีคักอะไร
ลุกขึ้นมันนี่ไป เดี๋ยว
เป็นเสี่ยวกันแล้ว
สบายดีพ่อ
สบายดี
เอ้ใครเป็นแนวใด
เป็น ไข่แดงและเบ้ากระตุ้นเบ้ากระโตเล่าให้ยาง
บ่ อืมแต่บิดว่าสิไปบำบัดเนาะอยู่โรงหมอแล้วบ่ได้ไปแล้ว
เออเออเออบ่ได้บำบัดแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
เรานี่บำบัดให้ก็พอแล้ว
เจอ เจอหมอนี่แหละแบบรู้สึกดีหลาย
เออ เราบีบเส้นบีบเอ็นนี่ดิวันนี้
คักหลาย
ตีนนิ้วตีนขดเราก็เฮ็ดชื่อได้แล้วนี่
ดูเนี่ยโอ
นี่มัน้นี่นี่เอ็นอันนี้มันเข่งเข่งแล้วก็บ
คัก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  ให้ดีไวๆเด้อ
ี บ
ให้เพิ่นช่วย
เราให้มาบีบอีกสองวัน
กำลังเดินทางกลับเด้อทุกคน
โดยโดยโดย
ให้หมอเพิ่นมาส่ง เพิ่นก็ได้แห้งเสี่ยวกันแล้วกับแมว <laughs> เพราะว่ารุ่นราวคราวเดียวกันเด้ ได้แห้งเป็นเสี่ยวแล้วเพราะว่ามักเคี่ยวหมากคือกันบ่แม่นหยังดอก กำลังเดินทางกลับ ทุกคนตอนนี้เฮาก็มาฮ้อน ห้านแล้วเนาะฮ้อนบ้านแล้ว
มาหอนหาแล้วไปเอาพออยู่หันไปหาไปนวด
ไปหาเอาพอ อืม
ไปนวดนะไปบ่ได้ไปนวดน้ำหมออันนั้นใดไปนวดน้ำหมอพื้นเมืองซื่อๆเพราะว่าเราเคยอันเฮ็ดอยู่ในโรงหมอแล้ว
บ่แม่นอยู่โรงหมอ อันนี้หมอพื้นเมือง
เราเคยเฮ็ดบ่
แม่นเราเราอยู่บำบัดแล้วเราก็ไปเรียน
เราอยู่บำบัดนั่นแหละแต่
นวดเส้นอยู่ไทย แล้วเราเฮ็ดมาได้ห้าสิบปีแล้ว ทุกคนเราจะมาอัปเดตให้เบิ่งแม่น
เรานวดในเฮือนเราเอง
พอรู้สึกดีเนาะพอพอพอไข้ขึ้นแล้ว
เราว่าไข้แหละก็ไข้นะขนาดกินนมเราก็ยังว่าไข้ ตอนนั้น
<laughs>
ไข้ทุกอย่างนะไปเฮ็ดอิหยังก็ไข้เบิด มาสุดท้ายบ่ได้เฮ็ดแล้วก็บ่ได้ไข้
ตอนนี้มาฮอนเฮือนแล้วเนาะทุกคน
อืม
พอมาฮอนเฮือนแล้ว เป็นแนวใดพ่อไปนวดนำหมอพื้นเมือง
ไข้แน่
รู้สึกแนวใดล่ะ
รู้สึกว่าไข้กว่าเก่า
อืม
แต่ยังบ่ทัน
รู้สึกไข้กว่าเก่าแล้วเนาะ
ว่าว่ามันดี แต่มันเบา
มันเบาเนาะเวลายก
ย่างเบาอืม
ตีนยกแข้งยกขาก็
ยกตีนยกขาขึ้นนั่นสูงเติบแล้วอืมแต่เก่ายกตีนขึ้นก็บ่ขึ้น
ง่ายแล้วเนาะ อืม
อ่า อ่าเบิ่งแล้วเราให้ ไปอันนั้นอีกสองวัน สองวัน
ไปบำบัดอีกสองวันสองวันไปบีบไปนวดอีก
เออ ไปบีบอีกสองวันแล้วยาแล้ว
และเศร้า
อืม
อืม เอาคันพอรู้สึกดีใครนี่เฮาก็ดีใจเนาะทุกคนเนาะ
เออ เอาไปสิไปบีบอีก แต่คันเราก็คักตะแวะตะแวะแล้วบีบหันบีบ หมดคู่เส้นคู่เอ็นเราก็ได้ อืม
แม่นบ่
อืม คักคัก
โอเค
เป็นหยองเราว่าหมุน
แนะนำคันดีแล้วก็แนะนำเนาะ
ลงเออ นั่นแหละ
เอา ทุกคนตอนนี้เนาะพ่อก็ไข้ขึ้นหลายแล้วเด้อพ่ออาก้อยนะ ฝากทุกคนนั้นติดตามเนาะติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปเนาะให้แม่น้องเบลล่า เพราะว่ากะบ่เคยเฮ็ดจักเทื่ออันนี้เป็นครั้งแรกที่ว่าเอานำเอาซ่องนำมันอาก้อยเนาะมาเฮ็ด เอาจากเพิ่น แล้วก็เลยว่า
แชร์ให้กำลังใจ
กดให้กำลังใจเอื้ออาก้อยหน่อยเด้อ
ด้วยอาก้อยเด้ อ เอฟ ซี เอ้ย
เอฟ ซี ทุกคน ขอบใจหลายๆเด้อที่เบิ่งกันคลิปจนจบ สิลาเลยเด้อ ขอบใจหลาย บาย